เอ่อ ครับก็สวัสดีนะครับวันนี้ผมก็เดี๋ยวเดี๋ยว ครับเทคสอง ครับก็สวัสดีนะครับวันนี้ของผมนะครับแมวกับไอ <laughs> วันนี้มีแขกรับเชิญ เออ เราไอ้นิวว่าไง ครับวันนี้ก็อยู่กับไอ้นิว เอ่อ
อืมฟังไก่ไหมล่ะ ไม่ได้บ้าสักหน่อย
ไม่ไม่บ้าจริงแหละแต่มึงน่าจะเสพ
ยืด
เอ่อวันนี้นะครับแล้วก็อยู่กับไอ้นิวนิวทีวีเนาะ มึงเคยทำนิวทีวีใช่ไหม
ไม่รู้โยนทิ้งไปแล้ว
<laughs> เออแล้วเห็นว่า มึงนะกูเคยได้ยินมึงพูดว่ามึงจะน่าจะมึงจะลองทำช่องใหม่ดู
เป็นคนที่นาแบบว่า
เออ
กูเปลี่ยนชื่อไม่ได้ บัญชีรับรองกูใช้ไม่ได้ก็ต้องใช้ชื่อกูใช้บัญชีหลักกูเพราะฉะนั้นกูก็ ยังไม่เปลี่ยนก็แล้วกัน
สรุปคือยังไม่ได้เริ่มใช่ไหม
ไม่เริ่ม อ่ะ
สรุปคือก็ยังไม่ได้เริ่มใช่ไหมโลโก้เนี่ย
อ่ะฮะ
ช่องเนี่ย
โลโก้
โลโก้โลโก้น้ำลายแล้วก็เออลายน้ำ โลโก้ลายน้ำแล้วก็พวกเอ่ออะไรต่างๆเตรียมยัง
น้ำลาย อืม อย่างอื่นกูไม่เตรียมหรอก
ไม่ใช่ไหมกูรู้
ไอ้กูไม่ได้ก่อนเหอะไอเวนเอ้ยเตรียมไม่ได้กูก็ไม่เริ่มอย่างอื่นหรอก
<laughs> สรุปนะครับนิวทีวีนะครับยังต้องรอแบบ เออไม่มีกำหนดเปิดครับ เฮียแม่งมีแต่เสียงวิทยุ ทำไมทำไมกูต้องอัดแล้วเจออะไรอย่างนี้คลิปที่แล้ว เกิดอาการง่วงนอนแบบขั้นสุด คลิปนี้กูมาเจอเสียงวิทยุไอ้นิว ทำไมดวงกูแบบ มันไม่ตรงกัน
นี่อะไรแล้วบ้านที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของกองไม่เปิดลำโพงมาด้วยล่ะฮะ
เขาเพิ่งปิดไป
เอาไหม เปล่า เอาแค่ไม่ได้เปิดเท่านั้นแหละโชคดีของมึงไป
ใช่ แถวบ้านกูเนี่ยเพิ่งปิดลำโพงไป
อ้าวสุดยอดมาข่าวแทนแล้วกัน
เออ
เอ้ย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  อะไรนะอะไรแป๊บซี่ใช่ไหม
เออ
เรื่องอะไรวะ
มึงฟังกูอยู่ไหม
เรื่องอะไรวะไอ้นัท โอ้นมเปรี้ยว โอ้ยนัทแล้วก็มีท้องด้วย
ขอให้มึงท้องเสียตาย คือวันเนี้ยที่กูมาหามึงเนี่ยมาถามมึงเนี่ย คือกูอยากรู้เว้ย อยากเสือก <laughs> อยากเสือกอยากรู้ว่านิวทีวีเนี่ย มึงทำมาเพื่อจุดประสงค์อะไร ฟังกูอยู่ไหม
ว่ามา
โอ้โหกูต้องพูดรอบสอง อ่ะกูอยากคือวันเนี้ยที่กูมาหามึงเนี่ย เพราะว่ากูอยากรู้ว่า ช่อง New ที วี ของมึงเนี่ย มึงมีจุดประสงค์อะไรในการทำมัน
เดี๋ยวก่อนขอขั้น
พวกแรงบันดาลจงแรงบันดาลใจอ่ะ
แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะขอขั้นก่อนนะ มึงไม่ได้มาหากูมึงอยู่ที่บ้านมึงจะมาหากูได้ยังไงเวีย
เออกู กูใช้แค่คำพูดเปรียบเปย
ได้เอาโทรศัพท์มึงมานี่ มึงเปิดเกียอะไรดังๆให้มันฟังแม่งเลย
มึงตอบกูสิ
อืม อืม รู้สิ
เออสรุปครับวันนี้นะครับแรงบันดาลจงแรงบันดาลใจ จุดประสงค์การทำช่องนะครับของไอ้นิวนะครับไม่มีครับ
เอามาได้ดิ ให้มันแม่งฟัง